วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมอเล่คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความอบอุ่นของแฟนๆเวียดนามที่มีต่อสาวไทยของเรานะครับ แน่นอนว่าในช่วงระยะหลังๆมานี้ สาวไทยของเราถูกซื้อตัวไปเล่นที่เวียดนามบ่อยมากครับ ซึ่งเวียดนามเขาเองก็มีถ้วยหลายถ้วยนะครับ แล้วเขาก็มีการซื้อตัวสาวไทยของเราไปเล่นรัวๆ และทุกครั้งที่ที่สาวไทยของเราได้ลงสนามในเวียดนามนะครับ แฟนๆของเวียดนามก็จะมีการส่งเสียงฮือเชียร์สาวไทยของเรากันสนั่นสนามเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีต่อใจนะครับ ก่อนหน้านี้เสียงฮือฮาจากแฟนๆเวียดนามก็คงจะไม่พ้นแม่ออนอนุมาสิทธิรักษ์นะครับ ที่ได้ไปโลดเล่นในถ้วยของเวียดนาม แล้วแฟนๆเขาก็ชื่นชอบมาก เพราะแม่ออนมีพลังตบที่สุดปังนะครับ ช่วยทำแต้มได้รัวๆตบแต่ละครั้ง ได้รับเสียงเชียร์ดังมากครับ และล่าสุดก็มาออมศศิภาพรนะครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นทีมชาติไทยในปัจจุบันนะครับ ที่ได้สัมผัสกับเกมระดับโลก แล้วก็มีกระแสในวงการวอลเลย์บอลโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเฉพาะนัดที่พบกับตุรกีในชิงแชมป์โลกที่ผ่านมา ซึ่งการได้มาโลดเล่นในเวียดนามก็เหมือนกับเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยครับที่จะถูกจับตามอง และแฟนๆเวียดนามให้การต้อนรับอย่างดีแบบนี้ ก็น่าชื่นใจครับ สาวๆของเรากำลังโลดเล่นในลีกต่างประเทศกันรัวๆ แล้วก็ได้รับผล feedback ที่ดีงามมากๆด้วยจากเจ้าประเทศนั้นๆ อบอุ่นมากๆครับ